ครับผมเห็นแต่อุปกรณ์นะครับ กับเจ้าตัวนี้คือ Blackstone สาม ดี นะครับ Engine อ่าของ Xiaomi ก็คือปกติเราก็เปิดออกมาแล้วก็ อ่า ไปแปะที่ตรง
หมอคอมรีวิว
คางเราเหนือจมูกเราก็คือตรงริมฝีปากบนนะครับผมตรงหนวดเคราครับ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้มาแล้วประมาณ สอง ปีเกือบ สาม ปีที่เคยรีวิวไป เอ่อข้างในถ้าเปิดออกมาปุ๊บเอ่อใบมีดมันน่าจะอยู่ตรงพี่พี่โจเป็นคนถ่ายให้นะครับเพื่อนๆใบมีดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับอยู่ด้านใน
แล้วไอไอตัวที่มัน เป็นตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นแกนมอเตอร์มันเฉยๆ
เป็นเป็นแกนมอเตอร์พาหมุน
อ๋อ
ครับ
ตัวที่เอ่อตรงนี้อาจจะมีหนวดเคราผมอยู่ประประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใช้มาสองสามปีเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่พบคือเมื่อใช้ไปนานๆ ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนเราใช้ใบมีดเวลาโกนหนวดโกนเครามันก็จะไม่เริ่มไม่คมใช่ไหมครับพี่โจ เออพอผมใช้ใช้ใช้ไปปุ๊บเนี่ยพอเราปิดปุ๊บตรงเนี้ยใบใบมีดไม่มีทางโดนโดนผิวหนังเราแน่นอนเพราะว่าตรงนี้เขามีพลาสติกรองไว้อีกชั้นหนึ่งเนี่ย แต่ปัญหาคือใช้ไปนานๆมันไม่คมปุ๊บก็เลยปรึกษาพี่โจพี่โจบอกว่าเปลี่ยนแค่ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย ฝาด้านบนที่เป็นหัวสามหัวนะครับของ Backchain เอ่อ Engine Blackstone สาม ดี ของ Xiaomi เนี่ยตัวเนี้ยสองร้อยกว่าบาท แต่แบตเตอรี่ยังใช้ดีแบตทุกอย่างยังดี แต่มันเริ่มไม่คม ทิ้งเลยก็ซื้อใหม่ก็สองสามร้อยใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราแค่เอ่อกดตัวนี้ออกมามันเด้งออกมาแล้วเราเทตรงเนี้ย คุณสามารถที่จะจับจับด้านฝาด้านบนที่เป็นสามหัวเนี่ย ดึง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 ปึ๊บหลุดแล้ว เนี่ยมันจะมีแค่เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกอะไรสลักป่ะครับพี่โจ
ใช่ครับ
สลักเนี่ยเสียบไว้อยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง แล้ว พี่โจจัดมาให้หนึ่งอันครับ บอกว่าเนี่ยใน Lazada Shopee ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับ
มีจำหน่าย เราเพียงแค่ถ้าคุณใช้ Philips คุณใช้ Xiaomi ที่เป็น ตัว เครื่องโกนหนวดรุ่นไหนก็ตามเนี่ย ลองดูเขามีใบมีดเปลี่ยนไหมอย่างเงี้ย ตัวนี้มันก็เท่ากับเราไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งเครื่อง ซื้อในราคาไม่ถึงครึ่งหรือหนึ่งในสามอย่างเงี้ย ก็แกะแพ็กเกจครับ ตัวนี้มาเป็นแพ็กเกจอ่ะขอแกะเลยนะครับ อ่ะปึ๊บ นี่นะ ปั๊บแล้วก็เปิดอ่ะเอาออกมาจากตัวแพ็คนะครับเพื่อนๆอ่ะ เขาจะมานี่ใหม่เอี่ยม ใบใบมีดมันยังคมกริบเลยใช่ไหมครับพี่โจ
อ่ายังใสยังใส
ยังใสต่างจากเมื่อกี้ลิฟต์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเทียบตัวเก่ากับตัวใหม่ตัวเก่าอยู่นะ อ่า นี่คือตัวเก่าฝั่งซ้ายมือคือตัวเก่านะครับฝั่งขวามือคือตัวใหม่มันต่างกันเยอะไหมครับพี่โจ
อ่าก็ต่างกันอยู่นะ
ต่างกันอยู่นะครับ อันเนี้ย วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆ คุณก็ถอดตัวเก่าออก แล้วก็ สำสำรวจที่ตรงนี้เขาจะมีโอสลักอยู่นะครับผม อ่า เราก็เพียงแค่ เดี๋ยวนะครับ หันด้านให้ถูกด้านไหนนออ่า ด้านนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเขาลงไป เดี๋ยวนะครับปึ๊บ อ่ะแต่รุ่นนี้เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆตัดต่อมานะครับเมื่อกี้ผมเอาเข้าเองไม่ได้จริงๆมันก็แค่ดันลงไปใช่ไหมครับพี่โจตรงสลักมันที่เป็นตัวที่มันอ่าตัวสลักเหล็กมันนะครับตึ้งลงไปปุ๊บแล้วก็ปิดลงคราวนี้เราก็จะได้
ใช่ครับ
โอ้โหเสียงมันดูวิ่งโอ้โห smooth กว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปโกนหนวดโกนเคราอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยตรงเนี้ยพี่โจครับเราเรามีวิธียังไงเราเอาชื่อรุ่นใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ครับ
ชื่อรุ่นของที่โกนหนวดไฟฟ้าคุณนะครับ ลองไป search ใน Lazada Shopee แล้วต้องมีคำจัดคำจำกัดจำกัดความว่ายังไงต่อ
ก็ ใบมีดใบมีดครับรุ่นแล้วก็ใส่ชื่อรุ่น
ใบมีดอย่างตัวนี้เขียนว่าใบมีดอ่า
อ่า
Enchen Blackstone สาม ดี
ใช่
อ่าแล้วมันก็ขึ้นมาเลยให้คุณเลือกราคาเท่าเท่าที่คุณอยากซื้อนะครับผมถ้าให้ดีก็เอาลิงก์
ใช่
Lazada เนี่ยส่งให้เพื่อนตาดีดูหน่อยว่าหน้าตาเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็จัดการซื้อได้เลยนะครับแล้วตอนเนี้ยตัวนี้ไม่ต้องซื้อเต็มราคาผมก็กลับมาใช้ตัวนี้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วขอบคุณมากครับกับทำให้ผมสามารถโกนหนวดโกนเคราโดยที่มันใบมีดคมแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ดึงหนวดดึงเคราผมแล้วนะครับเพื่อนๆเย้ใครที่มีเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าอย่าเพิ่งทิ้งลองดูก่อนซื้อเปลี่ยนหัวเฉพาะหัวใบมีดเนี่ยได้ไหมนะไม่งั้นคุณจะเสียเงินมากกว่าที่คุณคิดขอบคุณครับ
เย่